สวัสดีครับ วันนี้มาเจอในเกม SevenKnights เป็นเกมเก่าเมื่อ6สมัย 5-6 ปีที่แล้ว มาเดินวันนี้ ก็ยังอยู่ทนอยู่นานนะครับ อยู่มานานมากมีคนเล่นบ้างเลิกบ้างสำหรับผมก็เพิ่งกลับมาเล่น ครับนี่ก่อนอื่นเลยมาลง arena ก่อนเลยนะครับ มาเริ่ม arena เริ่มใหม่ครับอยู่ตอนนี้อยู่ลำดับที่ 1465 ครับมาดูเรามาเยี่ยมชมบ้านอันดับหนึ่งก่อนนะครับเป็นของคนไทย ตัวละครของเขานะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 5 ครั้งรวด ภาพสวยนะครับเอฟเฟกต์สวยภาพสวย ยอมรับว่าภาพสวยมากเลยนะครับ
ฉันจะช่วยเธอเอง
คงลำบาก
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
แย่เลยนะคะ อย่าทำอย่างนั้นสิคะ ข้าชักจะโกรธแล้วนะคะ
เปิดก่อนนะครับ
แบบนี้เหรอ
speed ของผม 85มันจะมีทั้งทีมถึก
จะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ถึกทีม speed speed กายภาพ speed เวทอะไรประมาณนี้
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
มันเล่นได้หลายสายนะครับ เอฟเฟกต์อลังการมากครับขนาด
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ยจงตื่นขึ้น
เป็นเกมเก่าก็ตาม เอฟเฟกต์สุดยอดนะครับ
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก
จงหายไปซะเถอะค่ะ
เป้าหมายของฉัน ยัง
ข้าชักจะโกรธแล้วนะคะ
อลังการงานสร้างมากนะครับขนาดเป็นเกมเมื่อ
จงดูซะ นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
5-6ปีที่แล้ว ยังอยู่ทนอยู่นานมากนะครับเกมใหม่ๆมาบางครั้งก็ปิดตัวลง
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
เกมนี้ถามว่า 3 ปีอยู่ได้ไหม
คราวนี้น่ะ
บอกเลยว่าอยู่ได้นะครับ
จบกันได้หรือยังคะ
ของแจกเยอะมากภาคนี้ถ้ากลับมาเล่นใหม่ของแจกเยอะมาก
ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ยจงตื่นขึ้น
อันนี้ตั้งกราฟิกกลางๆนะครับเพราะว่า
ข้าจะแสดงให้เห็น
ไม่มีโทรศัพท์ไม่ไหว
ถึงพลังที่แท้จริงของข้าเองค่ะ
ต้องช่วย
มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ให้ได้ ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
แมตช์แรกก็ชนะไป
คงลำบากแย่เลยนะคะ
ทำหน้าให้มันสมกับที่เป็นผู้แพ้หน่อยสิ
คงลำบาก แย่เลยนะคะ
คู่ที่ 2ครับ ก็ผมก็ต้องมาเริ่ม
ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ
ศึกษาใหม่นะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นหลังจากที่เลิกไปนาน
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ สัญญา
นี่
ยัง คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ สัญญา ยัง ข้าชักจะโกรธแล้วนะคะตลอดไป
นี่ต้องยอมรับนะครับว่าเกมเก่า ก็อยู่ทนอยู่นานนะครับ
จงดูซะ
ไม่ต้องเติมอะไรมาก
นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
จงแหลกเป็นเสียง
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ยจงตื่นขึ้น
เจ้า ได้แค่นี้เหรอ
ดูเสียงภาพ
ข้าจะแสดงให้เห็น
เสียงอะไรก็ตามนะครับ
ถึงพลังที่แท้จริงของข้าเองค่ะ
ถือว่า ภาพสวย
ข้าชักจะโกรธแล้วนะ
วิจิตรอลังการ
ต้องช่วย
คะ
อลังการงานสร้างมาก
ให้ได้ ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
คงลำบากแย่เลยนะคะ
กล้าปลุกฉันเหรอ
คงลำบากแย่เลยนะคะ
ไม่กลัวเลยสินะ น่ารำคาญ
จงแหลกเป็นเสียง
ต้องลากันแล้วล่ะ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน พวกศัตรูที่ขวางทาง ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
จงแหลกเป็นเสียง
ฉันขอโทษ
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
ไงครับ ภาพ เต็ม
ตอนแพ้ ไม่เห็นสนุก คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
ข้ายัง จงดูซะ นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
ข้าจะแสดงให้เห็น ถึงพลังที่แท้จริงของข้าเองค่ะ
ก็นี้ตัวท็ อปหาได้ง่ายนะครับ หาง่ายมาก
อยากเล่นด้วยนะ แต่มัน เวลาเลย
ถือว่าเกมเก่า
แค่นี้ล่ะ
ของแจกตอนนี้แจกเยอะมาก ทั้งเพชรทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลับมาเล่นใหม่ก็
ตลอดไป
ถือว่าของแจก เยอะพอสมควรนะครับ
จงหายไปซะเถอะค่ะ
ถึงจะบอกว่าเอ้าเฮ้ยคนที่เล่นมานานเขาก็เก่งกว่ามันเก่งกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาเล่นมานานเนาะครับ
ขวางฉันไม่ได้หรอก
เรามือใหม่ก็จะไม่เก่งในแบบผู้เล่นใหม่อะไรประมาณนี้
จงหายไปซะ
ฉันเหมือนจัง ที่นี่แปลกจัง
ตัวละครน่ารักผู้หญิงตัวละครน่ารัก
ยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะ
ตัวผู้ชายก็
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่าง
เท่ดีครับถือว่าเท่เข้าขั้นเลยแหละครับ
จงโอบกอดความมืด ต้องช่วย ให้ได้ ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
คงลำบากแย่เลยนะคะ
ณสมรภูมิเลือด
คงลำบาก
มังกรตัวหนึ่งเปล่งประกาย
แย่เลยนะคะ
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครับผมก็ <laughs> ไม่ได้ดูเลยซ้ำ โอ้ทีมนี้เขาโหดนะครับมีชุดแฟร์ ดูลิปโป้ชุดแฟร์สวยมาก
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
ตีเขาเปิดก่อนเพราะว่า speed เขาเยอะกว่า
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
นี้ตัวที่ผมชอบที่สุดเป็นพระเอกในเรื่องนะครับลูดี้
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
หืมไม่กลัวเลยนี่นาถึงกล้ามายุ่งกับฉันเนี่ย
ตีแต่ละครั้งก็ใช้เวลา
ข้าจะเจาะรู
ประมาณ 5 นาที
ให้ทั่วร่างเจ้า
ก็เป็นได้นะครับตัวลูก
ขวางฉันไม่ได้หรอก
พี่ ขอโทษ
ทำลายให้สิ้นซาก จินตสัตว์แห่งข้า
พวกพี่ข้ายัง จงดูซะ นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
ภาคไทยด้วย
ความอาถรรพ์ของข้า
ภาค ซับ
จะพลิกผืนท้องนภา
ใช้ของญี่ปุ่นนะครับของเกาหลีของญี่ปุ่น เกมไทยบุกเบิกเลยครับ
จงแหลกเป็นเพียง
แต่ไม่ใช่เกมของไทยนะ
เปล่าประโยชน์
ที่นี่เอ้ยตกใจหมดเลย
ไม่ควร
ด้วย
แพ้อย่าทำอย่างนั้นสิคะ ข้าไม่ควร แพ้
ถือว่าสูสีนะครับกับทีมนี้
ที่นี่ที่ไหนกันนะ
คงลำบากแย่เลยนะคะ
ดูให้ดีละว่าระหว่าง
คงลำบาก
ตอนนี้
เจ้ากับ
แย่เลย
ทีมนี้
ข้า
นะคะ
speed แค่ 51นะครับ
ใครจะตาย
ก็อาจจะชนะด้วยได้ง่าย คนกลับมาเล่นก็เยอะ
ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ
บอกให้อดทนไงยะ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ดูดิผมเปิดโลกก่อนเลยครับ ป้องกันตัวแทงผม
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
เขากับรูดี้เขาก็เปิด โลกพร้อมกันนะครับ
คราวนี้น่ะ
ลิเลียนะครับต่อไปลิเลียผม
จบกันได้หรือยังคะ
ลิเลีย ทำ damage ให้
มัจจุราช จงมาจุติ
เฮโลนะครับตอนนี้เป็น
เจ้า
โอเคนะครับ
ได้แค่นี้เหรอ
เฮโล SevenKnights
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
มีตัวละครเลือกเยอะมาก กว่า 500 ตัว
หายไปซะเถอะค่ะ
500 600 ตัวครับเยอะมาก
ตลอดไป
แบบนี้เหรอ
มีทั้งลูกกระจอกทั้ง
อย่าพังง่ายๆสิ
บอสแมปนะครับถือว่าเป็นบอสได้
งั้นก็ ตัวให้ดี
ไททันโอ้ไททันเยอะมากเกมนี้
ตอนแพ้
เพชรหาได้ง่ายมาก
ไม่เห็นสนุก
ข้าจะแสดง
เลย
เลย
เราสามารถฟาร์มตาม
ให้เห็น
map ได้
ถึงพลังที่แท้จริงของข้า
ฉันขอโทษ
ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ
แต่ผมก็ต้องมาศึกษาว่าควรจะใช้ลีเลีย
ไม่กลัวเลยนี่นาถึงกล้ามายุ่งกับฉันเนี่ย
ใช้ เพชรยังไงบ้าง ไปถึงไหนแล้วนะครับ
จงหายไปซะ
ที่เลิกไปนานครับผมเพิ่งกลับมาเล่นวันนี้วันแรกนะครับ ก็วันนี้วันแรกก็มาเลยดีหน้าไม่คมเลย
ในที่สุดข้าก็กำได้ พลังในตอนนั้น
ต้องช่วย ให้ได้
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
คงลำบากแย่เลยนะคะ
ความสวยความเท่ของตัวละครครับครับ อารีนา5รอบนะครับวันนี้ ก็ชนะ5รอบติด ก็ถือว่า ยังไม่เท่าเก่งเท่าที่ควรนะครับยังเจอแบบ ผู้เล่นใหม่หรือคนที่กลับมาเล่นใหม่นะครับ ต่อไปลองไปดูชุดแฟชั่นนะครับอย่างที่ผมบอก ต่อไปที่ costume ครับแต่ละตัวนะครับ ของผมยังมีไม่ครบไม่หมดนะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีลองดูของแต่ละตัวนะครับ
นายอยากไปซิ่ง นายอยากไป
ชุดเทพ
นายอยากไปซิ่งเหรอ น็อกเทิร์น
มีภาคไทยด้วย
นายอยากไปซิ่งเหรอ น็อกเทิร์น
ผมมีอันนี้ไว้กดแชร์ให้เขาก่อน
นายอยากไปซิ่งเหรอ น็อกเทิร์น
ดูของยอนฮีนะครับ ยอนฮีนะสะกดให้ถูกด้วยนะครับ
ที่นี่
ตัวละครน่ารักครับแล้ว
กล้าปลุกฉัน กล้าปลุกฉันเหรอ
นะครับ
กล้าปลุกฉันเหรอ
เยอะมากแต่ละตัว
ไม่กลัวเลย
มาดูของลิปโป้ครับลิปโป้นี่ตัวนี้ก็ชอบเท่ดี
ณสมรภูมิเลือด
นี่ครับ
ณสมรภูมิเลือดมังกรตัวหนึ่งเปล่งประกาย
แฟชั่นใหม่ ว่าไปผมก็ซื้อเลยดีกว่าครับชอบความเท่
ณ สมรภูมิเลือด
ใช้งานเลยครับ
ณสมรภูมิเลือดมังกรตัวหนึ่งเปล่งประกาย
ลิปโป้ครับล่าง มา ไฟสีขาว โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ